สเกลตีหนึ่งฝั่งตรงข้ามตีหนึ่ง
โอเค
ฆ่าแม่งเลยก็ได้
เอาตัวหลังวะล่ะ
ตัวหลังคืออะไรเราจะเอาตีนี้คือตีนี้
อ๋อ พี่ว่าตีข้างหลัง เมื่อกี้มันยิงผูเลยตัวนั้นนะพี่กำลังขึ้นไป
ฝั่งนู้นยิงไม่ถึงหรอกพี่สองร้อยเมตรอะถ้ามันวันคลิปได้ก็พอ
เฮ้ยหน้าพี่
ใช่ไงทีนี้แหละ
ก็แตกไอ้ยก่อนจะแตกพี่โดนข้างหลังยิง
โดดมาข้างล่างอะ โอ้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เอออยู่อยู่กับเพื่อนตัวนึง
โอ้ยมีตัวมาครับพี่ อุ้ย
ข้อสอง
โดนยิงเข้าหัวพี่น้อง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 
อยู่ตัวนึงตัวท้าย
อ๋อโหโดนเข้าหัวไอ้เหี้ย
อยู่ข้างหน้าภูพี่อยู่ตรงกลมอะตรงกลมมันวิ่งมา
โอเคเฮ้ยหน้าพี่มันมี
หน้าพี่เลยเออ
น้องน็อกเอาตายเลย
มันหนีไม่รู้ตีนี้มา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  หน้าภู ฉันอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านระหว่างที่ปีนมาพี่เจอเลย
ได้ได้
ไปขึ้นหลังคาวะ
มีตัวช้ามีตัวช้าตรงนี้ มันฟันขึ้นหลังคาใช่ไหม
ใช่ใช่ แน่นอนหนึ่ง
ไม่ไป เฮ้ย โอ้โหไม่โดน
ใช่ก็แตก
มีข้างในบ้านอีกใช่ไหม
ว้ากลับ วาอยู่ข้างล่างวาอยู่ข้างล่างเออกลมกลมล่างไปแล้วไปแล้วพุ่งมาไป
โอเค ไปไหมเข้าวงไหม
กลมกลม
ไปไหนวะ โอ้ย
อยู่ในบ้าน วาร์ป
อ๋อเลยอีก เฮ้ยเซสชั่น พี่ไปอาจยิงอาจอาจยิงฟรีนะ
อยู่บนสเตชันอะ
มันจะรู้ป่ะ มาจากตัวเลือดเลือด
หนึ่ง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 ตกข้างหนึ่ง
ปล่อยแตกที่ใหม่มานะ
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งน็อกน็อก พี่น็อกว่ะ
เอาแค่เลยได้ปะ
ได้พี่น็อก
โอ้
โอ้โห เพื่อนน่าจะรอดนะถ้าเกิดมันมา
มี
โอ้ยทีนั้นไม่ตายเหรอ
มีเซลล์อะไรเงี้ย มีเซลล์อะไรเงี้ยผมว่ากูเกลี้ยงแล้วศูนย์หมดทุกอย่าง
ได้อยู่ พี่พี่มีสี่ได้แบ่งแบ่งได้สองอะ
แบตด้วยแบตกระสุน
แบตแบตไม่มีแบตไม่มี เอาไอ้ศพตีนั้นได้นะมันน่าจะยังอยู่ปะแต่มันว่าไปแล้ว
ไม่รู้กูไม่ได้เป็นคนซ้ำ
ไม่ได้ซ้ำเลยพี่ไม่ขึ้นอะไรเลย โอ้
หน้าบ้านกู
Enemy's positions to your map. Non c'è di che.
หน้าบ้านกูชั้นข้างหลัง
นี่มา
แอดร้อยหนึ่ง
อยู่เนี่ย
สองตัวข้างนอก
น้อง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 
สวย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  กูดึงแบบเดี๋ยวขึ้น เอ้ยกูสับเกาะ
มีแบตนะแบต
อืมมาเยอะ เสียงเดินอะ คือแบบพีเยอะไม่ได้โดนยิงก่อแตกแล้วแบบไม่มีของเติมไม่มีของเติม
ใช่ โหถ้าเมื่อกี้ยิงไม่น็อกใช่ไหม
แล้วมันไม่ได้ซ้ำอ่ะ กูออกเมืองแรกมากูวิ่งชุบเลยไง
ก็นะ
On your toes. We've got a target
ไม่ชุบ
Tracker in place.
พอแตกก็แตก
I broke an opponent's shield. Maximum level, maximum Sparrow. Very good. Battery here.
เฮ้ยหน้าประตูบ้านเรา ดัก ร้อยหนึ่ง
อืม
รอบรอบรอบ ชั้นสองมีคน
Go get him, Stinger.
หน้าประตูพี่เลย จะน็อกจะน็อก
พี่เพื่อนไม่อยู่นะ
โอเค
ว้าบเหรอ
เอ้ยวับวับวับ
ชั้นหนึ่งยังเดินอยู่เลย
ไปไหนวะโอ้วับไปนู่นวับไปตรงเพื่อนอะ เฮ้ยปิดเอา
เพื่อนตามบอกพี่พี่พี่เข้ามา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 เพื่อนตามให้
ได้ได้ได้พี่ไป
Replicator incoming.
ไปนะ
นี่นี่นี่
อันเดียวกันอันเดียวกัน โอ้ยมันโหตีใหม่ตีใหม่
ยังยิงกันอยู่เลยตรงกลาง
โหแล้วของตรงนั้นโคตรฟู
โหแล้วไอ้ตรงที่กูลงมาพี่มันมันมันมีกล่องเลยอะแบบกล่องล็อกขาเราอะอย่างเฮี้ยเลย
ใช่ ใช่ใช่
โคตรเฮี้ยเลยอะแบบ
ต้น นี่ฟูจัดอะอยากไปวะ
Thanks for sticking with me. Davvero.
โหสไนเล่นคอกัน
มีคนซิปไลน์มาชิดเรา
ดูข้างบนเลย
ไปลงข้างบนก็ได้
เราโดนไปแล้ว ระวังนะมันอยู่ข้างบนหลังคา
มันมันไล่ยิงเดี๋ยวก็ขโมยจากตรงมา
เสียงอะไรข้างหน้า มีคนมีคน
ซิปไลน์ซิปไลน์มีคนซิปไลน์มาคนซิปไลน์มาหน้าพี่
ได้ได้ระวังระวังตรงนี้นะมีหลังเรามีนะ
พี่ภูค่าเศษได้ปะหน้าเราสองตัวสองได้ปะกลางวงเราวง
ได้ได้ เดี๋ยวละ ได้ได้มันอยู่ซ้ายภูอะ
หน้าภูหน้าภู ปีนปีน ก็ใจเย็นพี่
ก็จาก ตรงนี้เสร็จ เนาะลงลง น้องหนึ่ง เหลือหมอโอ้โหเหลือหมอ
อ่ากูเล่นให้
เดี๋ยวให้ตอนนั้น
น่าจะแพ้ละมัน
ชุบชุบพี่หน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่ตี้เมื่อกี้คนไทยตี้ปลาหมึกทอด
มีข้างหลังเรานะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงมันเหมือนจะเป็นที่แอบ
ช่างมันช่างมัน
ที่ข้างหน้าปะที่ข้างหน้า
เออยิงไปเลย ไม่ใช่ไม่เป็นไร
ดักห้อง
ข้างในวะ
ใช่ใช่ดักห้องอยู่ ใช่ไหมวงมา
มีคนอ้อมซ้ายเรา ข้างล่าง
เดี๋ยวละ
เออ
ก็แตกก็แตกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนั่นไปละ กูไม่ได้ยิง
ได้พี่ยิงกันติ
กูยิงไปห้าสิบหกสิบโอเค
ไม่โดนนี่ไงวะ
เราต้องไปแล้วพี่
ได้
เราไกลเออวงเราไกล
โอ้วงเร็วแล้วฝั่งเนี้ย พี่ไม่มีแบตไม่มีเบตนะ
แค่นี้ไม่บอก ดับดับแบ่งให้ก้อนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นก็ได้
กูดับไปแล้วกูดับแล้วอยู่ตรงพื้น
เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเก็บไป
โอ้ไม่น่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนให้ อันนี้ the best bro
เจ็ดคนใต้ตีนเรา
อ๋อที่ข้างหลังที่มันนี่พี่
ระวัง
นู่นนู่น
เดินสิบเดิน
นู่นนู่น
เข้าไปสี่สิบ พี่ก๊อต
มีใกล้อีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงภูใช่ไหม
ไม่ไม่กูจะบอกว่าอย่าอย่าอย่าลืมเช็ค
พี่ขยับเพื่อน
หามุมยิงเลย
ยิงข้างหน้าเอ้ยภูยิงฟรียิงฟรี
มันวามันพอร์ต
ก็แตกก็แตก
อุ้ยหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งมัน drop ลงมาข้างล่างอ่ะ
มันมีตัวเข้าบอดไป
หน้าภูหน้าภูหน้าภู
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
มันโดนอีกที่ยิงพี่ระวัง
ตาย
ดึงแบตอยู่หน้าภู
อยู่ตรงไอ้เนี่ย พี่ยิงไอ้นี่ให้เฮ้ยพี่โดนอีกทีหนึ่งยิง
ร้อยห้าสิบ
พี่ปั๊มนะพี่ปั๊มพี่โดนอีกทียิงขวา
น้อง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  เพื่อนโดนสกิปปี้ที่อะไรยิงไม่รู้ไกลๆ อ๋ออยู่หลังกล่อง พี่ผ่าเศษผ่าเศษตัวเดิม กูไปเดี๋ยวกูแตะ
ได้ได้ ไม่ได้ว่ะมุมนี้ พี่ฉีกขวา
แบตแบตห้าก้อนอะในกล่อง
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่มีแบตอยู่เดี๋ยวพี่กลับไปฟาร์มแป๊บนึงนะกระสุนพี่จะหมด
เคเบิลได้ปะ
ผมจะหมดแล้ว
มีเคเบิล อา สามทองในกล่อง เฮ้ยพี่ผัดผัดสดเสร็จมานะภู
ได้อยู่ เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งโอ้โดนล้าไอ้ควายเอ้ยเย็ดแม่
เดี๋ยวก็แต่เจ็บมากแล้วเลือดห้าสิบ
เฮ้ยมึงจับมาเหรอ
เอาตีถ่าย
เดี๋ยวมันคือมิลาดวะ มิลาดแน่เลยโดดลงลาวาเมื่อกี้
ปล่อยแตก
หน้ากูเดวชั่นพี่มันจะมันจะลุมผมพี่มันลุมผมลุมผม
เออ พี่ปั๊มอยู่ พี่เพื่อนไอ้เพื่อนมันโดดไปไหนอะ
เฮ้ยห่วยอะไร
เพื่อนมันโดดไปไหนวะ โอ้โห
เพื่อนยิงฟรีมากเลยอะ
เออสวย
ไหวนะเนี่ยไหวไหวไหว
ท้าย อู้ยิงแรงยิงแรงยิงแรง
ไหว
เดี๋ยวเพื่อนหาไม่เจอ <laughs> เกือบ
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนมันหนีกูทำไมวะพี่กูแบบรับโคตรนานอะ
นู่นเพื่อนมันวิ่งไปนู่นวิ่งไปตรงที่มันอยู่ตอนแรกอะ
ปีจัด สองช็อตแล้วสองช็อตละที่ตั้งแต่ที่เราไปรื้อบ้านตรงไซคอนอะ ที่แบบตอนที่พี่บอกว่าหน้าประตูพี่อะคือเพื่อนมันไปนู่นแล้วเว้ยไปตรงหอดูดาวกูงงเลย
อ่า
เนี่ยทิ้งกูเหงาชิบหายกูโดนเดวชั่นล็อกสองกระบอกไอสัตว์วิ่งหนีกู ไอ้เหี้ย
ผมจะน้องสองเลยตรงหอดูดาว
สวยละเกมนี้ก็ไม่ค่อยทำแล้วครับ
ไม่มีปะไม่มีคน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันลงยิงหมาวะ
สกายโคตรเยอะ
ลงยิงหมา ไม่งั้นพี่ลงไปเล่นกับมันก็ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวกูดูข้างบนให้
เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ยเพื่อนขอโทษ มือลั่น
เดี๋ยวกูไปนอนเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวอะ
ฝั่งตรงข้ามมันเฮ้ยพี่มันมันปรับมาใหม่เนี่ยโหพี่ระวังมันจะมีคนไปพี่ คือคือมันปรับใหม่บ้านฝั่งตรงข้ามผมมีทิปไลน์ขึ้นหัวพี่เลยอะผมเพิ่งผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออว่ะใช่
บ้านของ เห็นปะเห็นยัง
เห็นละ
อยู่หลังคาเลยอะเมื่อกี้พี่ยิงมันตัวอะไรไป พูดพูด
โอ้พี่ลงโล่งมาก
มัน
ไม่ใช่กายคนเลย ฝั่งนู้น
Locations are on your map. Stick with me. I always find my mark. New level, new upgrade.
เดี๋ยวผมไปความพี่สองเกม
ว่าเมืองนี้มีสแกนคนสองสองอันเลยเหรอ
เออมีสองอันจุดใหญ่สองอันปะ
เออ
หน้าเลย
มีกลาง ตัวนึง
อยู่หน้าบ้านเรานี่
ใช่มีหน้าบ้านแล้วก็มีตรงกลางของเรา แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว ผมไม่มีฟันไหมเอ้ย เอาข้างบนไหม พี่ไม่อยู่ตรงเนี้ยพี่ตรงอยู่ข้างบน โอ้โห ข้างบนไม่รอยิงพูอยู่นะ
ดูดิ
ไปละ บินไหมไม่ต้องบินหรอกไปดู
กูว่าบินดีกว่านะเมืองข้างหน้าพี่มันยิงกันเมื่อกี้
บินละ โอเค เข้าดาว
ดูพี่ตูเด้อ
พอละมั้ง บินใส่แม่งเลยไหมเนี่ย
ตามจริงกูควรตายเลยด้วยซ้ำพี่คิดดิถ้ามันเห็นกูแบบมาคนเดียวตอนแรกตอนที่พี่ยิงมา กูคงจะได้
Level two.
Tracker out and scanning for enemies.
โอ้ แลนสไลด์มีตีหนึ่ง
Enemy opponent found and tracked. Watch out!
เอ๊ะไอ้ตรงรูเนี้ยมันมานะมันมาละมันมันมองเราอยู่
Tracker out and scanning for
มันจะไปละมันมันจะจะโดนเติร์ดอะ
They're gonna regret this. Bullseye. Enemy tracked.
น้องหนึ่งน้องหนึ่งที่มันอะ ที่ใหม่กำลังเดินนี้
ที่ใหม่เออ เปิดโดนโคตกสี่สิบมั้ง
Tracker set and ready to gather intel.
เฮ้ยขวายิงเพื่อนขวาใกล้
บริติกหนึ่ง หนึ่งแบบหนึ่งเลยอะ
ยิงไม่ได้พี่อยู่คนละมุม
บริติกวันช็อต
เหมือนพี่เห็นตรงสะพานขวาไกลๆที่หนึ่ง ตรงไอ้ดับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บแต้มกับกับปืนมัน
เฮ้ย
รอแบบเดี๋ยวกูยิงให้
มีเหมือนจะมีสองตีเลยสองตี
That enemy's being tracked. Frag out. Tracker out and scanning for
เดี๋ยวยิงให้ ขอ play safe แป๊บ
ขวาขวายิง
แล้ว เพื่อนในน้องหนึ่ง น้องสอง
ข้างบนใช่ไหม
เออเออ
เดี๋ยวพี่ไปดูขวาให้ ขวาน่าจะหนี
หนีหน้ากูพี่แต่ต้องซ้ำว่ะมันเป็นตัวว้าแบบพี่ตามหน่อย
ได้ได้
ตามไปไฟไม่ฝั่งนู้น
อันนี้มันน่าจะไป ชุบเนี่ย
อ่ะเพื่อน
Tracker set.
หน้าพี่เลย
Together intel.
เดินไกลๆห้าห้าขาดขาดร้อยห้าสิบไม่ขาดร้อยสามสิบเจ็บเจ็บเจ็บขาดเขาเจ็บเลย
อุ้ย ยิงเข้าไปอีกยี่สิบ
เออเจ็บละ
มุมไม่ดี
ได้เดี๋ยวผมหามุมนึงให้
Here comes the sting.
ยิงก่อนแตกตัว วาลิติก
อ่ะ
ยิงขึ้นข้างบน
โอ้โหขาดหนึ่ง หนึ่งอีกแล้วอ่ะหนึ่งแบบหนึ่งที่เชี่ยเลยอ่ะ
น็อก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 
อีกตัวหนึ่งก็เจ็บอีกตัวหนึ่งก็เจ็บมากเลยเหลือห้าสิบวิ่งไปไกลๆ
แล้วพี่วิ่งขึ้น เอ้าเชี่ยอันที่ผ่านใช่ป่ะ
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บผ่านเนาะ
อีกตัวนึงก็เจ็บมากพี่อาจอาจจะต้องหนีเออปั๊มไปปั๊มไปสบายสบาย
พี่ปั๊มพี่ปั๊ม
โดนพาดหมดเลยไฟ
อย่าได้เมดอะ
มามาตอนกูคิวให้
พี่เอาผัดเพื่อนนะ
เจ็บแม่ง คนมาสองเลยทีนี้
ตรงเพื่อน
อ่ะ
เพื่อนนอก ไม่ได้หนึ่ง
เออ
โอ้ยเฮียเดี๋ยวนี้
ข้างล่าง ดรอปไปข้างล่างอะพี่
ได้ได้ พี่ยิงมันเลือดหนึ่งเมื่อกี้ มันว้าไปแล้วมันว้าไปแล้ว
Perfetto.
ฟันออกด้วย
Seconds, and we're right next to the ring. Got an enemy there.
ฟันตามที่มันยัดอะ อาจจะข้างหน้าพี่เนี่ย
เฮ้ย
อยู่ข้างหน้า
หลังหลังกำแพงชิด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  สองตัวเลย มันโดนสนายยิงเฮ้ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแอดแอดน็อกแอดน็อก
เป็นฟรีกูเจ็บ มันมีสนายไกลๆด้วยนะครับ
มีตัวหล่นมาตรงพี่อะตัวหนึ่ง
ให้ดาบอ่ะพี่
แอดที่ใหม่ที่ใหม่ หน้าพี่ตัวหนึ่งอะ ตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บมาก
วงมาวะ
โอ้อาณายิงไม่ตายอ่ะพี่เสือ
รุนแรงแล้วไอ้เหี้ย
เสียงนิสัยชิบหายพวกที่นี่แม่งมาเตอะหยุดอยู่อยู่หยุดหยุดหยุดข้างหน้าพี่ก่อนเลยที่เหลี่ยมหน้า
เออ นี่
เฮ้ย ดูด
ตั้งแต่จะน็อกจะน็อกห้าสิบ
เออ
บาลิติก วิ่งหนี
คืออะไรกันหมดเลยพวกนี้มาเติมแล้วก็วาร์ปกลับนะ
เออสองตีเลย
หน้าพี่ยิงฟรีนะตอนนี้ วิ่งมา
วงนะ
น็อกน็อกน็อก โอ้จะน็อกอีกหนึ่งดิโอ้โห
ข้างล่าง
ข้างล่างใครยิงกูวะ
ข้างล่างมีคน drop ลงมา
คนสี่คน
จะน็อกหนึ่งจะน็อกหนึ่ง เอาเพื่อน
โอ้ไม่โดน สงสัยเล่นเลทต้องถือทีชิว ไม่ลดเลยปะเนี่ย
ไม่ในรถก็ข้างรถ
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย
วิ่งไป หน้าพี่ใกล้นะตรงนี้ตรงไข่อะ
อืม ยิงไม่โดนเลยนี่มา
ในรถเหรอในรถในรถในรถ
รถในรถในรถมีคนในรถคน
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
โดนยิงฟรีมุม
เป็นแม่นอยู่
โอ้
ระวังระวังมันมันสามตีพี่ตรงเนี้ยมันมันโดนคอร์สเนี่ย ไปเล่นตลาดเลยป่าวะแต่อยากแต่ต้องไล่รถไปก่อนอะ
ใช่
รถไปสองรถไปสอง
มีมีระเบิดปะมีระเบิดปะพี่เดี๋ยวพี่ปาระเบิดนะ
มีมีมีเดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
เราแตกหนึ่ง
รถติดรถ
มีสองตัวมีสองตัวรถอะ เอาหนึ่งเอาหนึ่งรถ ไฟแตก
พี่ก็หมวกแดงอีกอันหนึ่งวะในกล่องอะเก็บได้ปะไม่มีคนขึ้นราคาแล้ว
เพื่อนมีคนมา
ใส่
โอ้โหเฮีย
ลองปะโหพี่ อีกตัวหนึ่งว่ะอยู่ในรถระวัง สวย พี่ต้องชุบกูอะพี่ต้องเข้ามาชุบในรถอะได้ปะได้ปะ
มาละพี่โดน
ด่วนเลยพี่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
พี่โดนอีกตัวหนึ่ง
เข้ามาในรถได้ปะรถอยู่ในวงรถอยู่ในวง
ตายตายตาย
อ่ะรถอยู่ในวงรถอยู่ในวงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เอ้ย
สวยพี่
Except whoever shot you.
เมื่อกี้คุณน่าจะเฟดเล่นแล้วชั้นสอง แอร์ร้อยหนึ่ง เจ็บมากแอดหนึ่งแอดหนึ่งแอดหนึ่ง
แล้วตกแล้วตก น้องน้องน้อง
Took out an enemy.
เปิดติ
เพื่อนด้วย เฮ้ยนะพี่เอ้า
ตัวท้าย
เรียนอะไรพี่อยู่ ก่อยแตก
เออ
ก่อยแตกละ อยู่หน้าพอร์ตเลยอยู่หน้าพอร์ต
Not used to taking bodies off the ground.
ชุบชุบชุบ โอเค
พีจีเพื่อน มึงมาได้แค่นี้แหละกูเอาจริงกูจะวันทิปมึงตัวนี้ อ้าวหนีกูอีก
เดี๋ยวแล้ววะ โอ้ย ตัวอะไร
Reloading.
โดนลุมยิง
ตอนแรกกูนึกว่าเพื่อนจะแบกกว่านี้ ตัวแบกแล้ว